เอาก็วันนี้ก็มาอยู่ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา หาห้องนะครับ อย่างแรกผมก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ออกก่อนนะครับ ก็จะรูปการ์ตูนขึ้นนะครับ ก็เอารูปไหนขึ้นดีนะ ก็จะเป็นรูป นี่แล้วกันนะครับ ก็มา หาห้องอะไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เข้าได้ไหม เข้าได้หรือไม่ได้ ได้เฉย ก็ มาดูนะครับว่าผมจะแบกเขาหรือว่าพวกเขาจะแบกผม ก็เริ่มจะพูดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเกมนี้จะโหดมันฮาแค่ไหนนะครับ ก็รอทางนั้นกดอีกแค่คนเดียวนะครับ น่าจะหมดธรรมดานะครับ โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย เมท ถ้างั้นผมก็ต้องลมใช่ไหมเนี่ย แล้วก็แจ็คโนหนึ่งไปเลย จะแจ็คมาลมหรือมาลมดี แสดงให้เขารู้จักแจ็คโนหนึ่งเป็นไง ก็ส่วนไอเทมที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน พลังแฝงที่ผมใช้ก็จะแบบนี้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการเลยนะครับ ส่วนรูนที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ เริ่มมาเลยนะครับ ก็คลิปนี้จะยาวๆเลยนะผมก็จะไม่ตัดไม่ต่อไม่อะไรเลยนะครับ ก็จะนานๆนิดนึงนะครับ ดูแล้ว ไดมอนด์สองคอม ก็ถือว่า โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ ส่วนทางนั้นไม่มีแครี่เลยนะครับ ก็แม็ก ฟอเรนแบทชูก้า ลอเรียล ชูก้าฟาร์ม ก็ดูกันนะครับ แต่เกมนี้ผมดูแล้วไม่น่าจะตึงเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูนะว่า ทางไหนจะเป็นฝ่ายโชคดีนะครับ ว่าจะโดนผมแบกหรือว่าเขาหรือผมจะโชคดีที่เขาแบกผม ก็มาดูกันนะครับ ก็จะนานนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดเข้ามาอยู่ในหน้าเกมกันแล้วนะครับ ผมก็จะอัพ skill สองเป็น skill แรกนะครับ แล้วก็จะออกของ roam ชิ้นแรกเลยนะครับ แมทโรมเหรอ คิดไปก่อนเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม จะเอาแม็กไหมเอาแม็กไหมเอาแม็กเอาแม็กไหมสวย คลิปเพื่อนคลิป รอ skill สองรอ skill สอง เดี๋ยวดึงแบทมาให้ ดึงมาแล้วเอาเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมถอยเลยถอยเลยถอยเลย โอ้ carry ขอโทษนะเพื่อน เขาอยู่ในพุ่มไหม ไม่มี ก็เคลียร์คลิปก่อน ผมก็จะเคลียร์คลิปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลับฐานดีกว่า ว่าเรื่องเราเหลือน้อยเกินไปนะครับผมก็จะทำการวาร์ปกลับฐานเลยนะครับ ผมก็จะมาแกนกลางเลยนะครับ ดูแล้วทิกซี่ไม่น่าจะไหวนะครับ เอาเลยไหมดึงไว้แล้ว เอาเลยไหมดึงมาแล้วเอาเลย สวยทิกซี่สวย เก็บไปสอง ลากไหมลากไหม skill สองพร้อมแล้วนะ skill สองพร้อมแล้วนะ skill สองพร้อมแล้วนะ skill สอง skill สองพร้อมแล้วนะเอาเลย เอาทำไมทิกซี่ไม่ตามอ่ะโอ้โห สวยเพื่อนสวย โอ้ skill สองกับ ulti cooldown อยู่เพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ ตัวไหน ฟอร์เรนไหมฟอร์เรนไหม มาเปิดฟอร์เรนให้ โอ้โห ไม่โดนเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ โอ้ไม่โดนว่าวเฉย ป้อมเลยเพื่อนเอาป้อมเลย โอ้โห อันตีอันตีว่าวด้วย ว่าจะเป็นก่อแดงเลยนะครับ ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่ห้าต่อแปดนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฆ่าศูนย์ตายศูนย์ช่วยเพื่อนร่วมทีมสีนะครับ แบทแล้ว เอาทำไมเอา เอาแบทอะไรไหมเพื่อนเอาแบทอะไรไหมเอาแบทอะไรไหมโอ้โหพลาดพลาดพลาดได้ไงพลาดได้ไงพลาดได้ไง แบทจ๋าแบทจ๋าบอกแล้วไงอย่ามาซ่ากับแกร็ก โอ้ป้อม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  แม็กป้อมป้อมเรานะแม็กนี่มันป้อมเรานะไม่ใช่ขนม ก็ทำการเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับจังหวะนี้ ดึงได้นะดึงได้นะดูแล้วเอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลย ได้นะโอ้โห เอาป้อมเลยเพื่อนป้อมเลยป้อมเลย ได้นะเพื่อนได้นะได้นะ สวย ชูก้าไหมชูก้าไหม โอ้โห สวยเพื่อน ได้ดอกเดียวนะ แม็กเลยแม็กเลยแม็กเลย แม็กเลยแม็กเลยแม็กเลยเอาแม็กเลยฟอร์เรนด้วยฟอร์เรนด้วยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหซานิก็หิวคิวเกิน ตายป้อมนะตายป้อมนะ มาแล้วไงซานิไม่ตายเฉย งั้นผมก็จะเคลียร์คลิปบนก่อนนะครับ อืมลองกดออกรองเท้าแล้ว ก็ว่าเกมนี้ผมจะไม่เล่นรองเท้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวชิ้นที่สองผมว่าจะเป็นก่อเขียวเลยนะครับ น่าจะได้บนนะได้บนนะเพื่อน เอาละ จบเลยไหมจบเลยไหม ถอยไม่ได้เพื่อนโทษโทษโอ้ตายเฉย ตัวเมื่อกี้นี่ถอยไม่ได้จริง ก็สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบหกต่อสิบสามนะครับ ป้อมของทางเราก็ยังไม่แตกสักป้อมเลยนะครับทางนั้นก็แตกไปเหลือแค่สามป้อมนะครับ บน เลนล่างหนึ่งป้อม บนหนึ่งป้อมกลางอีกหนึ่งป้อมนะครับ ส่วนสกอร์ผมก็ฆ่าสองตายหนึ่งช่วย ช่วยเพื่อนร่วมทีมเจ็ดนะครับ ก็เกิดกันแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากที่ผมออกกอเขียวเสร็จผมก็จะออกเป็น กอแดงเลยนะครับ เพื่อเพิ่ม damage ให้แก๊กของเรา เพราะเกมนี้ผมดูแล้วไม่น่าจะ ต้องเน้นถึกเท่าไหร่นะครับ ดันเลยดันเลย โอ้โหโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ป้อมแรงเกิน อือหือดึงพลาดอีก ก็ออกเป็นก่อแดงนะครับ ผมบอกนะผมบอกนะ บอกนะว่าผมบอกนะผมบอกนะผมบอกนะ ได้ไหมเพื่อนได้ไหม รอคลิปรอคลิป ดันเลยดันเลย ก็บอกให้ดันเลยไง บอกให้ดันไปเลยไง ดูได้แล้วดูนะ เพื่อน เราเลี้ยวได้ ได้เราเลี้ยวนะมันได้เราเลี้ยวนะสวย ได้ไหมดึงให้ดึงมาให้เอาเลย จบได้นะจบได้นะ จบเลยไหมจบเลยไหม น้องเพื่อนสั่งให้ถอยก็ถอย เดี๋ยวขอดึงเอาชุกขอจัดต่อชูก้านิดนึงแล้วกัน ขอต่อชูก้าหน่อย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  ดันบนเลยเหรอ แม่พอแล้วเอาเลย เอาเลยไหมเพื่อนเอาเลยไหม แม่ก็ได้นะ เราเรียกก็ได้นะ ได้หมดดวงนะได้หมดดวงนะสวย แบทหน่อยเอาแบทเลยไหมแบทเลยไหม แบทเลยไหมแบทเลยไหม ผมก็จะเป็น กอดสะท้อนไอ้โล่เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปนี้เอ้ยคลิปใหม่ๆผมก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ ก็ รอนานนิดนึงนะครับ ก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ